Thailand แน่นอน ด้านล่างนี้คือสคริปต์รีวิวรถยนต์ Isuzu Faster 2025 ความยาวประมาณ 850 คำสำหรับใช้ในวิดีโอ YouTube โดยไม่มีหัวข้อและเริ่มต้นด้วยคำว่า Welcome back to AEMOTORS แปลเป็นภาษาไทย ขีดขีดขีด ยินดีต้อนรับกลับสู่ AEMOTORS วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ Isuzu Faster 2025 รุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวในปีนี้ และสร้างกระแสความสนใจในกลุ่มคนรักรถกระบะทั่วประเทศ เพราะนอกจากดีไซน์ที่เปลี่ยนแปลงใหม่หมดจดแล้ว ยังมาพร้อมเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากขึ้น ประสิทธิภาพที่ตอบโจทย์การใช้งานจริง และราคาที่จับต้องได้เช่นเดิม เริ่มจากดีไซน์ภายนอกของ Isuzu Faster 2025 กันก่อนเลยรุ่นนี้มาในสไตล์ที่แข็งแกร่งดุดันและมีความทันสมัยมากกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน กระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ให้มีความใหญ่ขึ้น เพิ่มความบึกบึนพร้อมด้วยไฟหน้าและทรงเรียวยาวที่มาพร้อมกับระบบ Daytime Running Light ที่ดูทันสมัยและให้ความรู้สึกพรีเมียมมากยิ่งขึ้น เส้นสายบนฝากระโปรงหน้าและด้านข้างของตัวรถมีความเฉียบคม ช่วยให้รถดูสปอร์ตและมีพลังมากขึ้น กันชนหน้าและกันชนหลังมีการเพิ่มมิติและความหนาแน่น แข็งแรงตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการลุยในเส้นทางออฟโรด ส่วนล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด 18 นิ้วช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้ดูพรีเมียมมากขึ้น พร้อมด้วยการตกแต่งโครเมียมบริเวณกระจกมองข้างและมือจับประตู ที่ช่วยเติมความหรูหราได้อย่างลงตัว เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความกว้างขวางและการออกแบบที่เน้นความเรียบหรูแต่ใช้งานได้จริง เบาะนั่งใช้วัสดุหนังคุณภาพดีนั่งสบายรองรับสรีระได้ดีทั้งเบาะคนขับและผู้โดยสารตอนหน้า ปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางพวงมาลัยหุ้มหนังแบบมัลติฟังก์ชันที่สามารถควบคุมเครื่องเสียงโทรศัพท์และระบบความบันเทิงต่างๆได้จากบนพวงมาลัย คอนโซลกลางออกแบบใหม่ทั้งหมดพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 10 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงแบบ 6 ลำโพงให้เสียงคมชัดรอบคันพร้อมช่องชาร์จ USB และระบบชาร์จไร้สายระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกอุณหภูมิซ้ายขวา ช่วยให้การขับขี่และการเดินทางสะดวกสบายยิ่งขึ้น พื้นที่เบาะหลังของ Isuzu Faster 2025 ก็กว้างขวางนั่งสบายมีช่องแอร์หลังและช่องชาร์จไฟสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง และเบาะหลังสามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระอีกด้วย เหมาะกับการใช้งานทั้งในชีวิตประจำวันและการเดินทางระยะไกล ด้านขุมพลัง Isuzu Faster 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 1.9 ลิตร DD Blue Power รุ่นใหม่ล่าสุดให้กำลังสูงสุด 150 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 350 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด หรือเกียร์ธรรมดา 6 สปีด แล้วแต่รุ่นย่อยให้การตอบสนองที่ดีเยี่ยมทั้งในเมืองและนอกเมือง อัตราเร่งไวเกียร์เปลี่ยนนุ่มนวลและที่สำคัญยังประหยัดน้ำมันมากขึ้นจากการปรับปรุงระบบจ่ายเชื้อเพลิงใหม่ ช่วงล่างของรถมีการปรับจูนใหม่ให้เกาะถนนมากขึ้น เพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่แต่ยังคงความแข็งแรงเมื่อต้องขนของหนักหรือวิ่งบนถนนขรุขระ ระบบพวงมาลัยตอบสนองไวแม่นยำเหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและทางไกล ระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มไม่แพ้รถระดับพรีเมียมอาทิระบบเบรก ABS EBD ระบบควบคุมการทรงตัว ESC ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HSA ระบบช่วยลงทางลาด HDC ระบบตรวจจับจุดอับสายตาและกล้องมองรอบคัน 360 องศาช่วยให้การขับขี่และจอดรถเป็นเรื่องง่ายและปลอดภัยยิ่งขึ้น ในส่วนของราคาจำหน่าย Isuzu Faster 2025 มีให้เลือกหลายรุ่นย่อยโดยรุ่นเริ่มต้นแบบเกียร์ธรรมดาจะอยู่ที่ประมาณ 690,000 บาท ส่วนรุ่นท็อปสุดพร้อมระบบความปลอดภัยเต็มรูปแบบและอุปกรณ์ครบครันจะอยู่ที่ประมาณ 1,50,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ากับสิ่งที่ได้ ทั้งในแง่ของความทนทานเทคโนโลยีและภาพลักษณ์ของรถ โดยรวมแล้ว Isuzu Faster 2025 ถือเป็นรถกระบะที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นคนทำงานทั่วไปครอบครัวหรือแม้แต่ผู้ประกอบการที่ต้องการรถบรรทุกของที่ใช้งานได้ดีทั้งในเมืองและต่างจังหวัด ด้วยดีไซน์ใหม่ที่ดูทันสมัยภายในที่สะดวกสบายและขุมพลังที่แรงแต่ประหยัดน้ำมัน พร้อมระบบความปลอดภัยที่มั่นใจได้ทุกการเดินทาง ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะคันใหม่ในปีนี้ Isuzu Faster 2025 ควรอยู่ในลิสต์ที่คุณต้องไปลองขับดูสักครั้ง เพราะนี่อาจเป็นรถที่ตอบโจทย์คุณได้ครบทุกด้าน ขีดขีดขีด หากต้องการเวอร์ชั่นพร้อมเสียงพากย์หรือใส่ซับไทยอังกฤษเพิ่มเติมก็สามารถแจ้งได้เลย